เดี๋ยวเดี๋ยว เอาละบักมวยคู่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใส่ตีกูเดี๋ยวป่ะตีกูเนี่ยมันใส่ ตีกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว
กูเสียเปรียบครับกูไม่เลยน้ำซูนี่
ไปบักละ ไป
เฮ้ยเขาจะมาตีกันได้ยังไงเขามาทำกันมึงเมาจี
ไปไปไป
มึงเขานี้บักก้อน บักอันอันต๊อก
มึงเรียกชื่อกูบ่อยเลย
เอาจังสิเอาจังสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เนี่ยมวยทางไทยบ้านเขาก็มี
โอ้ยนวดบ้าดิกูบ่เป็นนักมวยเป็นบ้าไง
นี่นี่
กูประกาศ
มึงจะไปยัน
ผู้ใดอยากออกมาชกน้ำเอ้าได้แล้วได้แล้ว ได้คู่ต่อสู้แล้วเอ้า
เจ็บแหม
ออกมาออกมาออกละ
โอ้ยสู มันมากูมาเบิ้งกันซื้อ
ได้แล้วได้คู่ต่อสู้แล้วนี่ได้คู่ต่อสู้ ต้องได้ดี ต้องได้หน่วยการมันใส่ได้
เละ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 
ปาหน้าที่ปาตากำสารมาเกิดที่ดีตัวนี้ไหม
อย่าไปกลัวกลัวกลัว
เฮ้ย
ได้คู่ที่เหมาะสมแล้ว
เอา ไปต้องมาหากูวะ เฮ้ยปาหน้าที่ปาตากำสารมาเกิดที่ดี เฮ้ย
ตีมวย บ้านเฮานี่ก็ อ่า ชนะชนะ เรียบร้อยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้แล้วมาพอกำลังสิยกมือให้ชนะเออ
มึงก็สัวแท้
สัวครับ
มึงแพ้มนุษย์ได้ไงวะ
มึงแพ้
พญานาคนี่
เอ้ย มึงแพ้อีนาตะภาพน้ำเนี่ย
เฮ้ย
หุ่นมึงก็ได้มึงมัน
ใช่
นี่แหละ ปาหน้าที่ปาตาที่กำสารมาเกิดเป็นมนุษย์ นี่ละสู้เขาเคยเห็นน้ำ
มันบ่มีดอกบ่มีบ่มีบ่มี
มึงเสียหน้าเสียตาบ่ได้
เนียน
มึงไม่แพ้เลย
แพ้แพ้แล้วก็ยอมรับแพ้นะ
อีขอดาแท่นเมืองคนอีขอดังเป็นพืชกันแล้วกันอีเฮ็ดหูหนู
ว่า
เฮ้ยมึงไม่ได้พืชได้เป็นสัตว์นี่
เต้า เอา
นอกบนปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแยกกันก่อนแยกกันก่อน เอ้าท่าน มือนี้ท่านขุนมายังมีเรื่องแพ้กับแพ้ชนะกันนะ
ไม่มัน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 โกงอ่ะเขาจะได้ระฆังมันลั่นอยู่
เอาท่าน อย่าให้ท่านขุนตัดสินนะ
เฮ้ยเดี๋ยวท่านขุนระฆังมันลั่นไปมันตีบ้าง
แม่นยังบ่ดัง
เอาไหมเอาไหม
บ่ได้บ่ได้
มึงบ่บอกดอกกิริต
ท่านขุนท่านขุน เอาจังสิเอาจังสิ
บ่แพ้
สูเก่งอีหลีนั่น
ขอภาษาไทย
สูต้องเข้าไปบ้านผีสิงนะ
ไปใส่
บ้านผีสิงบ้านเฮานี่
ไปเอา
ขึ้นชื่อว่า
เอา
ร้องระดับจังหวัด
เอา
เพราะว่าหมู่ข่อยนี่มันเก่ง
เฮ้ย
ไผ
เก่งทุกด้านเก่งทุกด้าน
บอกมันไป
มา
กูย่านผี
มึงจิย่านมาผีหลอก
ก่อน
โอเคตกลงเจอกันเจอกันไปเข้าไปป่าพี่สิงกัน
กูย่าน
ไปทาเลย
ซุ่มสูเป็นบ้าที่
มึงเคยเห็นผีหลอกพญานาคติ
ไทยบีก็ไปทาแล้วครับ
กูนี่แหละพญานาคญาติผีน่ะ
แล้วมึงเคยเห็นผีหลอกพญานาคติ
บ่รู้ละกู
แล้วจะไปย่านที่เลย
โอ้ยอย่ายอมแพ้
เดี๋ยวพอกำนันกับท่านคุณจะไปทาเด้อรับคำท้าแล้วซุ่มโตรับคำท้าแล้วไปเจอกัน
ไปรวบอึ้งอ่างบักจิ้งหรีด
ยังของสูนี่
เดี๋ยว
ไป
ไปยามยังเป็นอย่าไปยอมแพ้มนุษย์เขาเป็นเทพเขาต้องชนะมันทุกอย่าง
เขาเป็นนาคเขาต้องชนะมนุษย์
โอ้กูขยานเนาะสู
เดี๋ยวกูอีซอยมันทุกอย่างเลย อย่างนี้ไหน
เอาสิมึงบอกให้กูไปเลยบ่กูบอกแล้วกูย่านผีมึงไปปลอมตัวเป็นผีไปหลอกมันเลย
ไผ
มึงอะไรบักต๊อก
มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเอามึงจะซื้อจ้ะอย่าเลี้ยงสิต่อมันก็ยังก็ยังไกลนี่ไหมกูไปได้นี่ไหมซื้อไหม
กูเอิญมึงมาตั้งแต่พันปีแล้วเด้ก้อนบักต๊อกมึงต้องไปแปลงตัวเป็นผีให้มันหนักกว่าให้มันเป็นตะยานที่สุดไปหลอกมันเลย
หลอกมัน โอเคเดี๋ยวกูไปแปลงกายเลยนี่
เฮ้ย
ไป
กูยังสูอ่ะ
เขาต้องหลอกมัน